โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสุขภาพที่น่ากลัวแต่บราซิลมีคำตอบที่น่าทึ่ง ประเทศนี้เพิ่งเปิดตัว โรงเพาะยุง ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อต่อสู้กับโรคไข้เลือดออกและช่วยชีวิตของ 140 ล้านคนแต่ทำไมต้องเลือกเพาะยุง มันเป็นกลไกธรรมชาติที่น่าทึ่งที่เรียกว่า Wolbachia ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้ยุงไม่สามารถแพร่เชื้อไข้เลือดออกซิกาและชิคุนกุนยาได้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด แบคทีเรียเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของยุงอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีการผสมพันธุ์ในธรรมชาติ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถลดการใช้ สารเคมีกำจัดยุงที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ทำไมเราถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้ เพราะไข้เลือดออกเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับร้อยล้านคนทั่วโลก ในแต่ละปีและบราซิล เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด โดยมีผู้เสียชีวิตถึง 6,297 รายในปี 2024 เท่านั้น และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ โรงงาน Wolbachia แห่งบราซิล ไม่ได้แค่แก้ปัญหาสุขภาพแต่ยังเป็นแบบอย่างของการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้กระบวนการทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ปล่อยสารพิษสู่สิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ และสร้างผลลัง พอที่ยั่งยืนในระยะยาวแต่คุณอาจจะคิดว่ากลไกธรรมชาตินี้จะทำงานได้จริงหรือไม่ วิธีการนี้ได้รับการทดสอบมาตั้งแต่ปี 2014 และได้ปกป้องผู้คนมากกว่า 5 ล้านคนใน 8 เมืองของบราซิลแล้ว โดยไม่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อม หรือระบบนิเวศ และนี่คือคำถามที่น่าสนใจ กลไกธรรมชาตินี้จะสามารถแทนที่การใช้สารเคมีกำจัดยุงได้หรือไม่ หรือเราควรใช้ทั้งสองวิธีกันและกัน ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์